รีโมทคอนโทรลรุ่น GN Series หรือรุ่น Econo Air มีฟังก์ชันการทำงานดังนี้ โหมด คือปุ่มเลือกโหมดการทำงาน กดปุ่มนี้เมื่อต้องการเปลี่ยนโหมดการทำงานของเครื่องปรับอากาศ เบื้องต้นรีโมทคอนโทรลจะตั้งค่าไว้ให้ที่โหมดการทำความเย็น แต่หากต้องการเปลี่ยนฟังก์ชันการทำงาน ให้กดที่ปุ่มโหมด ขณะกดให้สังเกตโหมดการทำงานของเครื่องปรับอากาศจากตำแหน่งลูกศรที่เลื่อนไปตามโหมดที่กดเลือก ซึ่งจะเป็นแถบไอคอนบนรีโมทคอนโทรล ผู้ใช้งานสามารถเลือกเปลี่ยนไปใช้ฟังก์ชันอื่นได้ เพื่อให้เหมาะสมกับอุณหภูมิที่ต้องการ เช่น Fan Mode สัญลักษณ์ใบพัดลม จะใช้เมื่อวันที่อากาศข้างนอกห้องเย็น หรือก่อนออกจากห้องให้เปิดโหมดนี้ทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที เพื่อไล่ความชื้นออกจากเครื่องปรับอากาศ หรือ Dry Mode ให้ใช้ในวันที่อากาศชื้น เช่น หลังฝนตก เป็นต้น Econo Cool คือระบบการทำความเย็นแบบประหยัดพลังงาน เมื่อกดปุ่ม Econo Cool ใน Cool Mode อุณหภูมิที่ตั้งไว้จะเพิ่มขึ้น สอง องศาเซลเซียส โดยอัตโนมัติ และบานเกล็ดปรับทิศทางลมขึ้นลง จะส่ายวนเป็นรอบๆ จะทำให้รู้สึกเย็นเท่ากับอุณหภูมิที่ตั้งไว้เดิม ดังนั้นแม้ว่าอุณหภูมิที่ถูกกำหนดในโหมดนี้จะสูงขึ้นกว่าในระบบ Cool Mode แต่ก็ยังสามารถทำให้รู้สึกสบายเหมือนเดิม จากผลดังกล่าวนี้เองจึงทำให้สามารถประหยัดพลังงานได้ Powerful Cool คือปุ่มเร่งความเย็นแบบทันใจ ปุ่มนี้จะช่วยปรับความเร็วรอบของพัดลมให้อยู่ในระดับแรงสูงสุด และส่งลมแรงเพื่อความเย็นได้เร็วทันใจ และจะปรับเข้าสู่โหมดความเย็นปกติโดยอัตโนมัติ หลังจากผ่านไป สิบห้า นาที Timer Setting คือปุ่มกำหนดเวลาเปิดปิดเครื่อง เมื่อต้องการใช้โหมดนี้ให้กดที่ปุ่ม Select เพื่อเลือกโหมดการตั้งเวลาเปิดปิดเครื่อง จากนั้นกดปุ่ม Time เพื่อเพิ่มเวลา ซึ่งเวลาที่ตั้งจะเลื่อนเวลาขึ้นทีละ หนึ่ง ชั่วโมง สูงสุด สิบสอง ชั่วโมง เมื่อต้องการยกเลิกการตั้งเวลาให้กดปุ่ม Select จนกระทั่งไม่มีสัญลักษณ์เปิดปิดที่หน้าจอ Reset ปุ่มนี้จะใช้เมื่อรีโมทคอนโทรลทำงานผิดปกติ และหลังจากเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ รีโมทคอนโทรลเครื่องปรับอากาศรุ่น Econo Air Non-Inverter จะมีฟังก์ชันการใช้งานที่ง่าย และไม่ซับซ้อน ดังนั้นหากผู้ใช้งานศึกษาวิธีการใช้อย่างถูกต้อง จะทำให้ได้รับอิสระจากสายลมเย็นตามที่ต้องการ เพิ่มความสบายและประหยัดค่าไฟฟ้าได้มากขึ้นด้วย